สวัสดีครับผมเชฟนานะครับเชฟไทยในเมืองโอ๊คแลนด์นิวซีแลนด์นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมลงคลิปนะครับเผากระทะเหล็กนะครับหรือว่ากระทะที่เฮาใส่ ผัดกับข้าวคู่มื้อนะครับ ผัดตั้งแต่เช้า จนค่ำนะครับใส่งานเป็นหลายนะครับ ผมมีเคล็ดลับจังใดนะครับ กะสีมาบอกพี่บอกน้องนะครับหลังจากเข้าเผาแล้วนะครับเนาะทำความสะอาดแล้วนะครับ จะเปิดกระทะให้ร้อนนะครับให้กระทะแห้งนะครับ ผมก็สิเอาน้ำมัน เข้าไปเลี้ยงกระทะนะครับให้กระทะนะครับกลืนกินน้ำมันนะครับให้บางที่นะบางท่านก็มาถามว่าเผากระทะแล้ว บางครั้งนะครับก็ยังติดกระทะอยู่นะครับบางที่ผัดกับผัดหรือว่าผัดเส้นนะครับ เฮา เผาแล้วนะครับเฮาต้องมาเฮ็ดแบบนี้ก่อนนะครับเอา น้ำมันเลี้ยงกระทะนะครับ ให้เพิ่นกลืนกินนะครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผม นี่ครับ คอยเปิดไฟนะครับ แล้วก็ให้น้ำมันเลี้ยงให้ทั่วกระทะนะครับให้กระทะเงางามนะครับ เฮาจึงไปผัดกับข้าวนะครับ บนว่า เผาแล้วนะครับเอาน้ำมันใส่กระทะเลยแล้ว ผัด ตัวนั้นก็ทำให้ติดกระทะได้คือกันนะครับต้องรอน้ำมันให้เพิ่นไปเคลือบกระทะก่อนนะครับเฮาจึงผัดครับเฮาจึงใส่งานเพิ่นนะครับ นี่ครับก็คอยตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆนะครับผมให้ น้ำมันทั่วกระทะนะครับ ทุกส่วนนะครับกระทะเฮาเวลาผัดกับกับข้าวก็สิบ่มีขี้กระทะนะครับผัดออกมาแต่ละเมนูก็สิเงางามนะครับ ผมเฮ็ดจังซี่คู่มื้อนะครับบ่ว่าสิเป็นยามเช้าอ่าแล้วก็ยามมื้อแลงนะครับผม ถ้ามักคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะครับเชฟไทยเฮ็ดงานอยู่ประเทศนิวซีแลนด์เจอกันคลิปต่อไปครับเอาไปลองใส่เบิ่งเด้อครับ สวัสดีครับ